เชิญเลยนะครับขอเชิญนะครับคุณแม่และน้องฟิล์มนะครับ ปีนี้น้องฟิล์มเท่าไหร่นะครับ
อายุ
จะยี่สิบแปดแล้วครับ
โอ้ยคุยกันมา ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าน้องฟิล์มก็คุยคุณแม่มา ยี่สิบแปด ปีแล้วไม่รู้มีอะไรนอกเหนือจากที่คุยกันอยู่ทุกวันวันนี้จะมีอะไรพูดคุยอีกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามี ปล่อยเป็นหน้าที่น้องฟิล์มเลยนะครับเชิญครับคุณแม่ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
อืม <laughs> ตื่นเต้นยิ่งกว่า นั่งดูอีกนะ ก็ ฟิล์มกับแม่คือเราคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วครับ คือวันนี้ เราผ่านอะไรกันมาแล้วเราก็ไปเรียน ที่อังกฤษนะครับ แต่ที่อังกฤษเนี่ย คือผมฟิล์มถูกพักงาน แล้วฟิล์มก็ไม่มีงานก็เลยนี่ฟิล์มรู้สึกน้อยน้อยใจตัวเองนะครับที่ ที่เห็นแม่ไปต้องไป ไปสักคิ้วหรือว่าไป ไปตัดผมใหม่ไปทำความงามใหม่เพื่อ หาเงินมาเลี้ยงฟิล์มแทน เพราะว่าสิบปีนี้ เลี้ยงแม่ตลอดเลี้ยงทั้งตระกูลตลอดแต่พอ มาโดนมรสุมอะไรเข้า ต้องเดินกลับมาขอตังค์แม่ใหม่ ไม่รู้รู้สึกรู้สึกอายเหมือนกันทั้งที่เมื่อก่อนเด็กๆก็ขอมามามาทั้งชีวิตแต่พอโตไปแล้วก็มาไปขอใหม่ก็รู้สึกแปลกๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือทำให้ผิดหวังกับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วแต่ว่าแม่ไม่เคยว่าเลยมีแต่ มีแต่ให้คำแนะนำแล้วก็ ทั้งที่พี่ไม่อยากจะทำอย่างเช่น ต้องกลับไปเหลืออะไรที่มันไม่ใช่เป็นความจริงเนี่ย ฟิล์มเก็บกดเก็บกดแล้วก็แล้วก็น้อยใจเหมือนกันนะว่า บางทีเนี่ย ไม่อยากอยู่ในวงการ คือแบบว่าเพราะว่า พออยู่อยู่อยู่กับแม่เนี่ยคือแม่ก็แม่ก็แสดงว่าแม่ happy ดีแต่ว่าพอแม่ออกไปนอกบ้านเนี่ย ฟิล์มรู้ว่าแม่เจออะไรบ้างเพราะฟิล์มก็เจอเหมือนกัน แม่ต้องเจอคนที่เขาไม่เข้าใจแล้วเขาด่าว่าแม่เยอะมาก แต่พอแม่กลับมาหาฟิล์ม แม่ก็จะยิ้มตลอดอย่างเงี้ย คือฟิล์มก็เลย คือแบบรู้ว่ากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ว่า พยายามจะบอกว่า คือณวันนั้นน่ะก็บอกแล้วว่าจะไม่ทำให้แม่ลำบากอีกแต่ว่าพอไปอังกฤษก็ยังต้องให้แม่ไปลำบากอยู่ดีอะไรเงี้ย เข้าใจว่าโดนแบบคงโดนว่ามาเยอะที่คนเขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณแม่นะครับที่ ที่ไม่เคยทิ้งเลย นะครับ แม้ ไปอยู่อังกฤษแม่จะอยู่ที่ไทยกับป๊ากับพี่แอร์ก็ได้แต่แม่ก็ยังไปดูแลฟิล์มที่นั่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ ที่มีเท้าไว้ให้ฟิล์มกราบทุกคืนก่อนนอนครับที่อังกฤษ แล้วก็ ขอบคุณมากที่นอนอยู่กับฟิล์มทุกคืนให้ฟิล์มรู้สึกว่า ฟิล์มไม่ขาดหาย แล้วก็ มันทำให้ ให้ฟิล์มมีพลังในในในทุกๆวันในทุกๆวัน ให้ ให้ก้าวต่อไปเรื่อยๆครับ
แต่นั้นมันก็เป็นความสุขของแม่ด้วยที่ได้อยู่กับฟิล์ม ไม่ว่าลูกจะทุกข์ยากแค่ไหนแต่แม่ก็อยาก ให้ฟิล์มอยู่ในสายตาของแม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะว่าฟิล์มยังไงก็ตาม แต่ฟิล์มเป็นคนดีของแม่ตลอดเวลาเป็นคนดีของแม่ ตั้งแต่ลืมตาดูโลกจนถึงวันนี้ฟิล์มก็ยังเป็นลูกที่ดีของแม่อยู่ตลอดเลย
รักแม่นะ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณแม่น้องฟิล์มก็ได้พูดแล้วเราก็คงไม่มีอะไรสรุปนะครับแต่เราก็ได้เห็นว่าความรักของน้องฟิล์มที่มีต่อคุณแม่และคุณแม่ที่มีความรักต่อน้องฟิล์มมันมากมายขนาดไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ และนี่คือน้องฟิล์มและคุณแม่ค่ะ
น้องฟิล์มคุณแม่อยู่ตรงนี้ก่อน